คลิปนี้พาชมด้านหลังนะครับผมของทีมงานนิวจักรินทร์ภาพยนตร์ เสียงกลางยาวๆใหญ่ๆครับผมข้างละสิบตู้นะฮะ ตู้เบสข้างละยี่สิบตู้ ตู้ผีกระแทกหลังนะฮะ ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว วันนี้นางร้านโครงห้าชั้นฮะ ยังไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับผมนะเหล็กยังเหลืออีกเยอะเลย นี่ใช้สลิง ใช้สลิงเยอะมากนะฮะ ด้านบนชั้นห้าก็มีชั้นสี่ก็มีครับผมสลิง แล้วเหล็กค้ำยันใช้ชั้นที่สาม ใช้ เยอะมากเหล็กค้ำยันก็ ห้าตัวแล้วครับผม เรียกว่าไม่ต้องกลัวลม โครงเหล็กครับผม ยังเหลืออีกเยอะนะ นี่อะ เหล็กนางร้านยังเหลืออีกเยอะเลย ทีมงานกำลังต่อระบบไฟด้านบนนะครับ ระบบไฟใช้ปลั๊กเสียบนะครับ แบบนี้เลยครับผม นี่ฮะ นี่ระบบรูปแบบระบบไฟของทีมงานนิวจักรินนะครับผม วันนี้พาชมบรรยากาศด้านหลังนะครับ ตู้เบสใช้เชือกดึงนะฮะ ใช้เชือกดึงไว้นะ สูงสี่ชั้น มีสมอตอกไว้ด้วยครับ ตอกสมอไว้ สูงสี่ชั้น สะเทือนตับแน่นอนนะ เดี๋ยวชมด้านหน้าครับผม ด้านหน้ายังมีเหล็กยันด้วยนะครับ ยัน ยันด้านหน้า สองข้างเลยนะ ถ้าจอเป็นจอรูนะครับผมจอกลางกรุง นี่ฮะ จอรู
ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะคะ ขอเสียงคนมักมวนหน้าเวทีหน่อยเร็ว มากเปาอีสานไทย ความพิเศษพี่น้องนะคะ โอเคค่ะ